ครับสวัสดีครับสามารถ พยัคฆ์อรุณยิมครับยินดีต้อนรับครับ มีมาตรการเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดของเราก็เน้นเป็นพิเศษนะครับก็ลูกศิษย์เวลาเข้ามาสมัครซ้อมหรือเข้ามาเรียนเนี่ยเราก็จะต้องเช็คไข้ก่อนด้วยเครื่องมือพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ บริเวณค่ายนะครับ มาช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันนะครับพวกนักมวยพวกครูอะไรก็พักหมดยังไม่ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องมาเรียนนักเรียนจะมาเรียนก็ช่วงประมาณตอน 5 โมงถึงทุ่มหนึ่ง แล้วถ้าเช้าก็ 9 โมงถึง 11 โมง เทคนิคก็คือพื้นฐานเลยมาถ้าคนไม่เป็นเรามาจับเดินใหม่หมดตั้งแต่ซ้ายขวาเดินออกอาวุธเตะยังไงเข่ายังไงต่อยยังไงเราก็จะออกตามจังหวะของมันไป ไม่เป็นเลยก็จะเป็นได้ง่ายกว่าฮะ เพราะถ้าทักษะเขาได้ด้วยก็จะเป็นได้เร็วฮะ ก็คือเราสอนเข้าใจง่ายการยืนยังไงออกหมัดยังไงเวลาออกหมัดต้องก้าวยังไงเตะเหมือนกันเตะเราจะก้าวไปเตะยังไงบิดยังไงคือเราจะบอกละเอียดครับบริเวณที่เห็นอยู่นี่ก็คือแยกบางทีใหม่ๆมาเราก็จับแยกไปอีกกลุ่มหนึ่งเพราะไปเรียนกับคนที่เป็นแล้วไม่ได้เราก็ต้องจับแยกไปอีกทางหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องมอสนะคะธิดารานะคะ ผู้ช่วยดูแลที่นี่กับพี่สามารถค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้กระสอบครับเอาไว้สำหรับ เตะแบบนี้นะครับเอาไว้ฝึกมือใช้ยังว่า พวกนี้นะครับพวก หายังว่าไว้ประมาณนี้นะครับคนที่มาเรียนใหม่ๆก็จะเป็นพวกเบสิกการยืนครับการยืนการยับ ถอยต่อย1 2 1 2ตัวนี้ก็เป็นวิธีครับเอาไว้สำหรับไว้ฝึก
หนูฝากค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมด้วยนะคะ
We ain't never giving up. Said you gangster, get 'em up. You've been talking like you tough.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ